สาวใหม่สุคนธวาค่ะ ต้องบอกว่าตั้งครรภ์ลูกคนที่2แฟนคลับร่วมแสดงความยินดี ใหม่สุคนธวาล่าสุดออกมาประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมค่ะทำเอาเพื่อนๆเนี่ยแสดงความยินดีกันเพียบ มีรายงานว่าเธอเนี่ยออกมาแจ้งข่าวผ่านอินสตาแกรมว่ากำลังเป็นคุณแม่ลูกสองเต็มตัวค่ะ โดยเธอบอกว่าเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วนะคะ พี่ชินะกำลังเป็นพี่ชายแล้วค่ะ #3 เดือนแล้วจ้า วันนี้มาถ่ายรูปครอบครัวกันอย่างพร้อมหน้า พร้อมตากันสักหน่อย 4 คนพ่อแม่ลูกขอโทษพี่ที่ปฏิเสธในหลายๆงานเลย ทั้งละครทั้งเกมโชว์แต่แม่ยังบอกไม่ได้จัดช่วงนั้น ขอบคุณทุกคนที่รักและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราเสมอ #คนโต1ขวบ3เดือน คนในท้อง3เดือนแล้วจ้า เราตั้งใจมีลูกกันตอนที่ชนะครบ1ขวบ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาและคนที่2ก็มาให้เราเลยจริงๆอย่างที่ตั้งใจ แบบว่าเดือนเดียวติดอีกแล้วนะ เหมือนชินะเลย ขอบคุณเบื้องบนที่ส่งหนูมาเกิดในท้องแม่ งานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาบรรดาแฟนๆเนี่ยยินดีกันเพียบเลยล่ะค่ะ